เฮ้ยพี่ครับเอ่อที่นี่รับสมัครคนพากย์เรือแข่งใช่ไหม
เออใช่ทำไม
พี่จ้างผมได้ไหม
จ้างมึงเหรอ
คือผมไม่มีงานทำอ่ะพี่
น้องพากย์เรือแข่งเนี่ยมันต้องพูดรัวพูดเร็วพูดชัดมึงทำได้เหรอ
โอเคยามาเลี้ยงหมีและยังมีเลี้ยงหอยสนังลีขายหอยและยังไม่ขายหมียานัดหมอมีแก้ฝีแก้เห็ดแต่ว่ากันแพทย์หมอฉีดแก้เห็ดแก้ฝีเอาหูหมีมาใส่ในหัวหมูหรือจะเอาหัวหมูมาใส่ในหูหมีหูหมูหูหมีเอาหูหมีมาใส่ในหูหมูแล้วเอาไปผัดพริกจะเป็นเห็ดหูหนูพลทหารถือปืนแบกปูนบกตึกตกบึกหมูหมึกกุ้งหงอุ่นนึ่งหมึกละหมดมุงมุงละหมดครึ่งหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุนต้มนึ่งกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกกินทั้งฟันชาฟาดผัดฟักกินฟาดฟัดแชทแล้วกันไว้โดมีไหมนี่ ตาตีตกต้นตาลตาตีตายใต้ต้นตาลร้องโอยยอยักษ์รักลิงลอลิงรักยักษ์รักยักษ์ลิงรอยสำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสีชูสีซูชีซูชีชูชีชูสีซูชีชอบชีซูชิชูสีไม่หลายหีบยกหีบนี้หีบมากมีหีบนี้นี้หีบหีบหายเห็นหีบหีบหนีบหนีกันมากมายเห็นหีบไหลหายเห็นหีบหีบหนีมามาหาหมูเห็นหูหมาหูหมาหนาหูหมีหูหมีเห็นหมูน้องเห็นหมูหันหูนี้หันดูเห็นหมาหาหมูเห็นหูดีหาย